รู้เท่าทันความรู้สึกตัวเอง แล้วช่วยอะไรได้ เมื่อรู้ว่าเกิดความรู้สึกอะไรขึ้น ดีร้ายในใจประมาณไหน เมื่อรู้ทันความรู้สึก เราจะกลั่นกรองการตอบโต้ ก่อนจะสะท้อนอารมณ์ออกไป เมื่อรู้ทันความรู้สึก เราจะเลือกได้ว่าควรแสดงออกแบบไหน เพื่อให้ผลลัพธ์อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ชีวิตขึ้นอยู่กับการเลือก กรรมเก่าจะส่งผลจังหวะที่เราเลือก การรู้เท่าทันความรู้สึก ก็เหมือนการจัดการกรรมเก่าด้วยการเลือกทำกรรมแบบใหม่ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ด้วยการเลือก คิด พูด ทำแบบใหม่ ยกระดับการเลือกด้วยความรู้สึกใหม่ให้ดีขึ้น ตีความเหตุการณ์ เรื่องราว สถานการณ์ สิ่งที่พบเจอ ผู้คน สัตว์ สิ่งของ และสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ให้เป็นไปในทิศทางความรู้สึกในด้านบวกให้มาก หาข้อดีในทุกสิ่ง มองมุมใหม่ให้ใจรู้สึกดีให้ได้ เมื่อนั้นการรู้เท่าทันความรู้สึกจะเป็นเหตุใหม่เพื่อรับผลใหม่ที่ดีขึ้น จะเปลี่ยนอนาคต จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ก็เปลี่ยนที่ความรู้สึกก่อน ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว